ข้อ 21 บอกว่าอนุภาคเคลื่อนที่จากจุดกำเนิด ตามแกน x ด้วยความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีให้หาความเร็ว ก็ เรารู้ความเร่ง หาความเร็วก็คือจากสมการ a เท่ากับ dv by dt นั้นเราก็ย้าย dt ขึ้นไปกลายเป็น a dt เท่ากับ dv ย้ายฝั่งหน่อยเพื่อจะได้ง่ายนะ dv มาอยู่ฝั่งซ้าย a dt ไปอยู่ฝั่งขวา อินทิเกรตทั้งสองข้าง โจทย์บอกอะไรเรามา โจทย์บอกว่าเริ่มเคลื่อนที่จากจุดกำเนิด ดังนั้นข้อมูลที่ให้คืออะไรครับ t ที่เวลาเริ่มต้น t เป็น0ตำแหน่งตั้งต้นคือ0ความเร็วตั้งต้นก็เป็น0ถูกไหมเพราะโจทย์บอกว่าอนุภาคเริ่มต้นเคลื่อนที่จากจุดกำเนิด เห็นไหมประโยคนี้ประโยคเดียวให้เรา3ตัวแปรนะ โอเคไหมดังนั้น ฝั่งซ้ายคุณ diff dv ก็ได้ v ฝั่งขวาคุณ diff a แทน a ด้วยเลข2เข้าไปนะโทษทีไม่ diff integrate dv ก็ได้ v นะครับ integrate 2 t 2 dt ก็ได้ 2t ใส่ลิมิตนะอ่านจริงฝั่งซ้ายคุณก็ได้ v ลิมิต v กับ 0 ฝั่งขวาได้ 2t ใส่ลิมิต t กับ 0 นะครับ คุณก็จะเหลือฟังก์ชัน v นะครับ ความเร็วก็คือ 2t นะครับ ถามต่อหาตำแหน่งก็จาก v เท่ากับ dx by dt ใช่ไหมแต่ v เรามีค่าเท่ากับ 2t ดังนั้น เราก็จะได้ จริงๆ เราจะได้ dx เท่ากับ v dt ก่อน ถูกไหมแล้วเราคุณก็แทนค่า v ของเราคือฟังก์ชันคือ 2t เข้าไป คุณก็ได้สมการนี้ dx เท่ากับ 2t dt โอเคไหมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม อินทิเกรตทั้งสองข้าง อินทิเกรตด้านซ้าย อินทิเกรตด้านขวา แต่เรารู้ initial condition หรือเงื่อนไขตั้งต้นก็คือเวลา0ตำแหน่งเป็น0ความเร็วเป็น0นั้นข้างล่างเป็น0 0 0หมดเลย คุณอินทิเกรตข้างซ้าย dx ได้ x อินทิเกรตข้างขวา 2t ได้ t กำลัง2ถูกไหมเพราะจริงมันได้ t กำลัง2ส่วน2แต่ว่า2กับ2ตัดกันก็เหลือ t กำลัง2นะฝั่งซ้ายแทนลิมิตบนด้วย x ลิมิตล่างด้วย0ฝั่งขวาแทนลิมิตบนด้วย t ลิมิตล่างด้วย0คุณก็ได้ฝั่งซ้ายเป็น x ฝั่งขวาเป็น t กำลัง2โอเคไหมได้ฟังก์ชันของความเร็วได้ฟังก์ชันของตำแหน่งแล้วทำอะไรต่อ หาตำแหน่งที่เวลา1วินาทีก็เรารู้ฟังก์ชันของตำแหน่ง คุณก็แทนค่า t เท่ากับ1วินาทีเข้าไป โอเคไหม ข้อถัดไปข้อ23เหมือนข้อ21เลย แค่เปลี่ยนสมการ เมื่อกี้สมการมันคือ2คราวนี้สมการยากขึ้นหน่อยกลายเป็น 2t บวก3แค่นั้นเอง a คือ 2t บวก3คุณก็ integrate 2t บวก3แทนฝั่งขวาของสมการความเร่ง นะ integrate 2t ได้อะไร ฝั่งซ้ายคุณก็จะได้ v 0ถึง v เนาะฝั่งขวาก็ได้ อะไร ก็ได้ t กำลังสองบวกด้วย 3t แล้วก็ใส่ลิมิต ใช่ไหม ซึ่ง ก็คืออันเนี้ยใส่ลิมิตเข้าไป นะครับอันที่ใส่ลิมิตศูนย์ก็หายไปหมดนั้นคุณก็จะได้ฟังก์ชันความเร็วออกมาเป็น นะครับ v เท่ากับ t กำลังสองบวก 3t เช่นการหาตำแหน่ง ก็ จาก v เท่ากับ dx by dt ดังนั้นคุณก็ได้ dx ก็คือ v dt ใช่ไหมแล้วคุณก็แทน v ด้วย t กำลังสองบวก 3t คุณก็เลยได้ dx เท่ากับ t กำลังสองบวก 3t dt แล้วคุณก็อินทิเกรตทั้งสองข้างนะใส่ลิมิตล่างเป็น0ลิมิตบนเป็น x กับ t นะก็คือตามที่เขียนไว้ด้านข้างนี่แหละ นะครับ อินทิเกรตฝั่งซ้ายก็ได้ x อินทิเกรตฝั่งขวาก็ได้ t กำลัง3ส่วน3กับ 3t กำลัง2ส่วน2แล้วก็ใส่ลิมิต คุณก็ได้ ฟังก์ชันของตำแหน่งออกมา โอเคไหม สิ่งที่คุณไม่ได้จริงๆแล้ว